เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการเทพซ่าพาเกรียน tv นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ เป็นเอาหมวดชีวิตรอดนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ part หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะกำลังตัดไม้นะครับ ตัดไม้ ตัดไม้เข้าไป ตัดแล้วก็ต้องตัดอิฐ ตัด ตัดให้มันเหลือตอต้น ไม้กระทับหัวเราแตกตาย โบราณเขาเชื่อถือว่า ถ้าเกิดเราตัดเหลือครึ่งต้น นิทานเรื่องนี้จะบอกให้รู้ว่าทุกคนควรจะต้องตัดต้นไม้ ถ้าทุกคนตัดต้นไม้เสร็จแล้ว ต้องตัดตรงกลางต้น ถ้าเรากัดตรงตัดตรงกลางต้นเสร็จแล้ว ต้นไม้ก็จะทับเราตาย จบแล้วไอ้ควาย อู้กระต่ายและบิด อู้ยิดมิงกูเลยเฟอไปแล้ว ปุ่ม เปิดเสียงหน่อย ไม่ได้ยิน เปิดเสียงนิด เสียงหน่อย อู้แม่งเอ้ย เราคิดว่าเหมาะกับการสร้างบ้านที่นี่นะ สร้างบ้านตรงนี้แม่ง โอเค สร้างบ้านใต้ดินดีกว่า ขุดแม่ง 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 เราจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เพิ่งเป็น part หนึ่ง part แรกนะครับ กับการเล่น Minecraft นะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงลมหรือเสียงที่อะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปนะครับ และในขณะนี้ผมก็ต้องทำการขุดแล้วครับไม้ ฟึบ ฟึบ มาเสร็จละ และอย่างที่ครับ วิธีแบบไม่ต้องเปลืองไม้ครับ ก็คุณก็ต้องหาหินนะครับ แล้วก็ขุดแม่ง และเมื่อเวลาเราเก็บหินได้เยอะนะครับ แล้วก็มาคราฟอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรผมคิดค้นเองไม่ได้ลอกเลียนแบบเหี้ยอะไรใครเลยครับ ถ้าขออภัยในคำหยาบเลยครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะมากมายครับ โอ้ my god แต่เราทำบันได ทำเลยดีกว่า โอเค ฟุบ อ้าว เช็ดเป็ด ทำผิดอีกแล้ว นี่ก็คือเด็กที่เหี้ยทำคดีก่อการผิดในการวางบันได หันกลับด้าน กูเหี้ยตรงไหน เออ กูไม่ได้เป็นเหี้ยไป เออ เลิกคลิปบนดีกว่า ไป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  วางแม่ง โอเค ได้แล้ว เฮ้ย และนี่ก็คือบ้านของเรา ชุบ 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 เจาะเจ๊ะ เจาะเจ๊ะ เจ๊ะ เจาะเจ๊ะ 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 เจ๊ะ เจ๊ะ เจาะเจ๊ะ เอาไม่ได้แจ๊ะละ ได้จวบละ ไป ขุดต่อ โอ้ย แล้วก็ช่วงนี้ครับ ผมจะมีนิทานมาเล่าให้ฟังครับ นิทานเรื่องนี้จบภายในสามวิครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขุดหินอยู่ครับ จบแล้ว เป็นนิทานที่ช่างกวนตีนมากเหลือเกินนะครับ อืม เออเดี๋ยวๆตอนนี้ก็ได้เปิดเผยอยู่ข้างหน้าครับ ข้างหน้าเราก็คืออลูมินาติ ทุยเหี้ยคนละอันกัน ไป ขุดต่อ ว้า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 วห้อง ไป เอ้ย ได้เวลาย้ายห้องแล้ว แฮมเหี้ยเลย ไป เอ้ย ทำเตาก่อน เตาโง่ๆที่วางไว้อยู่ตรงข้างๆโต๊ะครับ ข้างล่างโต๊ะครับ ไป ทำเหี้ยอะไรดี ไม่มีเหี้ยอะไรทำเลย ไป แล้วไม่มีอะไรทำ แล้วก็ ขึ้นมาทำนี่ครับ แม่งเสียงโคตรเร็วเลย ห้าสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ ไป ชุบ ชุบแม่ง เออ ช่วงนี้ต้องมีท็อตนะครับ ท็อตเอาไว้ทำอะไรครับ อยากรู้ก็เดี๋ยวผมก็จะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วครับ ผมจะเฉลยครับว่าท็อตอันเอาไว้ทำอะไร ท็อตเอาไว้ตีหัวพอง ใครก็ไม่รู้ ช่างเถอะ ไป ครับท็อต โอ้ย ไอ ไอ เอช อี เอ วาย เฮีย ปึ้งท็อตชิบหายเลย วางอันเดียวก็พอละ วาง ไป ค้าประตูบ้าน เอ้ย ก่อนครับประตูบ้าน เอาตัดไม้ไปด้วย เผื่อเจอเฮียอะไร แปลกๆ แผลงๆ ฟึบ ไป เดี๋ยวเราออกมา This is Sparta ป่าใต้เหี้ยอะไร ขุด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 ทำไมเสร็จไม้กระเด็นใส่หน้า ไม่เป็นไรเอ้ยเหี้ยแบงค์ไป ขุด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 เศษไม้กระเด็นใส่หน้าของจริงแม่งกระเด็นใส่หน้าตายหาไปเป็นปีอะ ชึบ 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 อืมขุดอีก ชึบ ชึบ ชึบเหี้ยอะไรแล้วก็ขุดอยู่นั่น ให้ไม้กระเด็นใส่หน้า เอ้ยทำไมต้นไม้ไม่มาทับโก ว้ากว้ากว้าก ชิปเปอร์พอกมาร์เก็ต เอาจองมาน้ำเพี้ยเลยเนี่ยเอากูงงกูงง ไปครับขวานหินเลย ฟุบ ครับที่ขุดดินด้วยดีกว่า เอาไว้ฟาดหัว ได้ฟาดหัวผมนะครับ ฟาดหัว เนี่ยไอสตีฟ ก็ทำมาสองประตู ประตูเดียวก็พอ ตึ๊ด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  วันนี้ผมก็เล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยววันไหนผมก็จะชวนน้องออกมาเล่นด้วยนะครับ จะพาน้องมาเล่นมาแคสด้วย น้องผมนี่ก็ ตุ๊ดหน่อยเป็นตุ๊ดแต่มันไม่ได้เป็นตุ๊ดมากนะครับแค่ตุ๊ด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  อย่างเงี้ยครับแค่ตุ๊ดอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้เป็นตุ๊ดมากนะครับ ผมมีคำถามคำถาม โทรศัพท์อะไรเป็นตุ๊ด คำตอบก็คือโทรศัพท์ไม่รับแล้วพูดว่าตูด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  ตูดพ่อง อืม ทำเหี้ยอะไร ไป ขึ้นมาดีกว่า อืม ครับกล่อง ไป อ่าเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและไลค์อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยและอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับอันนี้ก็ part ที่หนึ่งเรา part สองออกมานะครับบ๊ายบาย